เอาละครับกับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมนายมิสเตอร์หนึ่งเกมเมอร์และวันนี้ผมก็อยู่กับ
RZA Channel ครับ
ครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
เราจะมาขี่เฮลิค็อปเตอร์ที่อยู่ตรงนั้นครับ
ครับรีวิว map โอเคก็อย่าเพิ่งไปครับ โอเคครับก็เราไปดูตรงนี้ก่อนเลยครับ ไปดูครับในกล่องมันมีอะไรนะครับผมโอเคมีเหี้ยอะไรครับ
เฮียอะไรก็ไม่รู้
โอ้โหชุดเกราะ
เฮ้ยมีแผนที่ด้วยตรงนี้
นะครับ ไหนตรงไหน
ตรงนี้ครับ ในนี้ครับ
ไหนวะ
ตรงนี้ นี่มีแผนที่ด้วยครับ เนี่ยครับ
ว้าวมันจะให้เราไปไหนนั่น
อาจจะหมู่บ้าน หมู่บ้านแน่นอน
โอเคครับ ก็เราลองไปดูส่วนเฮลิคอปเตอร์กันเลยครับไปครับ
มีสองลำครับ
ผมขอเอาลำนี้ครับคุณไปเอาอีกลำหนึ่งครับ
ครับ
โอเค นะครับก็ขึ้นไปเลยนะครับผม
เอามีป้ายด้วย เฮ้ยเฮีย
อันนี้ อันนี้ก็คือ
ผมขึ้นแล้วครับ
อันนี้น่าจะเป็นขึ้นบนนะครับและอันนี้ก็คือ ไปด้านหน้า อันนี้ด้านหน้าหรือด้านหลังวะไม่รู้นะครับผม
โอเค
อันนี้ก็คือปุ่มวางระเบิดนะครับ
ไหนครับ
นี่ครับอันนี้ปุ่มวางระเบิดครับ
อ๋อ ตรงนี้อ่ะ
โอเค ก็ลองขึ้นเลยครับเจเจโล
ผมผมขึ้นแล้วครับ
กดให้มันลอยดูครับโอ้โหเอาอีกครับกดอีกโอ้โหขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับผม นี่เห็นไหมกดอีกครับ
นี่ครับ
ขึ้นไปสูงเลยครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะผมขึ้นด้วยตัวไหนมาขึ้น
เอ่อ ตรงแป้นครับ แป้นเหยียบครับ
โอเค ปั๊บนี่ครับมันจะแหลกนิดนึงนะครับผมปั๊บนี่ขึ้นไปเรื่อยๆครับปั๊บนะครับผมโอเคลองวางระเบิดเลยคุณข้างหลังน่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งวางครับผมผมขอดูคุณก่อน นี่ล่ะคุณไปไหนละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตรงนี้อยู่ตรงนี้ Hello my friend
ไหนวะวางระเบิดเลยครับวางระเบิดเลย
จัดไปไฟกระพริบ
ข้างหลังสุดอ่ะ นี่โอ้โหนี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับระเบิดครับ
บูม
ตุ่มนะครับผมโอเคผมก็จะวางระเบิดให้ดูนะครับผม
กลายเป็นโกโก้คัน อ่ะ
นี่ครับดูครับปั๊บปั๊บ นี่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหละครับ
แป้นที่ แป้นที่สองครับเอาไว้เดินไปข้างหน้าครับ
อืม โอ้โหตกตกโอ้โหแหลกนิดๆนะครับ
แป้นที่สองเอาไว้ไปข้างหน้าครับ
โอเค
เฮลิคอปเตอร์พังไปนั่น
โอ้โหนี่ครับเฮลิคอปเตอร์ก็สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับผมนี่เดินหน้า
เดี๋ยวจะพาไปขยับไปข้างหน้าครับ
เอาครับผมจะดูคุณขึ้นไปเลยครับผม
ขยับ
ไปข้างหน้าดูครับ นี่ครับมันไปข้างหน้าเอาอีกครับไปข้างหน้าครับปล่อยระเบิดครับปล่อยระเบิด
โอ้โห ครับ
ปล่อยระเบิดดูครับ
ทหาร ปล่อยขี้
นี่ครับดูครับมันปล่อยระเบิดได้ด้วยครับโคตรสุดยอดมากเลยนะผมโอเคถ้าใครอยากเล่นแบบนี้นะผมก็สามารถโหลดได้ใต้ล่าง
โอ้โห ยอดครับโอ้
description เลยนะผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง RZA Channel ด้วยนะผมโอเคก็ช่องเขาอยู่ใต้คลิปแล้วเนาะเขาก็จะ cast กับผมบ่อยนะครับผมโอเคขึ้นสูงดูครับขึ้นสูงครับ
เดินไปข้างหน้าครับ
ขึ้นสูงครับโอ้โหดูครับไปอย่างเร็วเอาใหม่ครับไปเรื่อยๆเลยครับเหมือนรถขายโอ่งนี่ถอยหลังดูครับถอยหลังถอยหลัง
อ๋อ ถอยหลังแล้ว
ถอยได้ไหมลองดู
ไปได้ไป
ได้ครับโอ้โหถอยอีกถอยอีก
โอ้ เดี๋ยวครับ มันมีป้าย
ถอยอีกครับโอ้โห
ป้ายมาทำหา
วางระเบิดเลยครับวางระเบิดเลยครับ โอเค
เจิบ เอา
ระเบิดหมดเหรอ
เอาเฮีย
กดดูกดดู โอ้นี่ครับโอ้โหอย่างเท่เลยนะผมโอเคนะผมก็
กดแล้ว ปุ้ม
ประมาณนี้แหละเนาะโอเคครับถ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณครับ
Swirl.